สวัสดีค่ะน้าแปะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตาม เรื่องราวความฝันของน้าแปะค่ะโดนๆน้าแปะเพิ่นฝันเทื่อหนึ่งค่ะน้าแปะเพิ่นบ่ค่อยฝันเนาะน้าแปะ
บ่ค่อยฝัน
ค่ะ มางวดนี้น้าแปะเพิ่นฝันค่ะ เรื่องราวความฝันของน้าแปะเพิ่นสิให้แนวทางแนวใดค่ะ ฟังไปพร้อมๆกันค่ะน้าแปะฝันว่าจังไดน้าแปะ
ฝันว่าผู้เฒ่านั้น คือจัง ฮะอันน่ะแปะนี่คือจังนั่งอยู่หิมทางจังซี่
ค่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า อีนางเพิ่นว่า อันนี้เงินเพิ่นว่า แต่ว่าใบเช้ามีเครื่องหนึ่ง เครื่องหนึ่งเพิ่นก็เอาไว้
แบ่ง20มีครึ่งหนึ่ง
เออ มันสิซื้อหยังน้อได้แบบนี้วะ เพิ่นก็สีเครื่องให้เห็นเลยเด้ เพิ่นเอาเงินให้นะ
ค่ะ เพิ่นสีกออกเลย
เออ เพิ่นก็เอาเครื่องหนึ่ง
เพิ่นว่าแบ่งกันเพิ่นว่า
แบ่งกัน เพิ่นก็ให้นะแปะเครื่องหนึ่ง <laughs> บาดนี้ เอาไปมามีอีกผู้หนึ่งเลยบาดนี้มาผู้เฒ่านะ ย่างมาหาอีก ย่างมาแล้วหื้อสินขึ้นสินขึ้น ย่างมาหานั่น
ค่ะ
เห็นเบิดที่ลับเพิ่น กับผู้เฒ่าคือกันอีกเด้
เป็นผู้เฒ่าคือกัน เป็นผู้เฒ่าสองคนเนาะ
ผู้เฒ่าสองคน
คนหนึ่งสีกเงินออกปันกัน
เออ ปันเพิ่นว่าเอ้าในเงินนางเพิ่นว่า หันสิแบ่งมันสิซื้อหยังได้ว่า
ได้เว้ากับเพิ่นบ่
ได้เว้าอยู่เพิ่นหันบ่ตอบบ่ตอบ
เพิ่นบ่ตอบเลย
บ่
แม่ใหญ่แม่ใหญ่คือสิซื้อได้ว่าบ่
บ่ได้ว่า เพิ่นให้ก็เอาเลยบานไปเห็นแม่ใหญ่ผู้หนึ่งย่างมาอีก แล้วว่าเจินสินขึ้นสินขึ้นเห็นเบิดอีหยังเพิ่นก็ได้
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นนั่งบ่นะแปะ
นั่ง
เพิ่นน่ะในความฝันนี่นะแปะก็ว่านั่งอยู่หิมทาง
เออ
มีผู้เฒ่าเอาเงินมาให้
เออ
ในความหมายนี่นั่งคุยกันแม่นบ่
บ่แล้วเพิ่นก็ยืน เพิ่นให้ข้าวเดียว
เอาเงินให้นั่น
เอาเงินให้เพิ่นก็ย่างหนี
บ้านนี้ผู้เห็นของลับนี่ได้นั่งคือยืน เห็นทั้งยืนคือเห็นทั้งนั่ง
ยืนก็เห็นนั่งก็เห็น
อ๋อ
เออ
เพิ่นย่างมาก็เห็น
เพิ่นย่างมานะเพิ่นก็หื้อสินขึ้นเรื่อยหื้อสินขึ้นเรื่อย บ่าเท่านี้คือมาแบบนี้เนาะบานคนบ่เคยรู้จักกันดอก
ค่ะ
บานนี้มาฮอดเพิ่นก็นั่งลงนั่งเพิ่นก็หื้อสิน เห็นเบิด ซุหม่องเอาโลด แต่ว่าบ่มีหยังดอก
อ๋อ
คือท้องเล็กน้อย
เป็นคือของเด็กน้อย
เป็นไปหลายอยู่
อืม เห็นคักเห็นแหน่
เห็นคัก
เห็นของลับเพิ่นเพิ่นก็บ่อาย
บ่ ใหญ่อีหลีนั่นแหล้ว ของเพิ่นใหญ่ขนาด
ของเพิ่นบักใหญ่ ผิดสังเกตแม่นบ่นะแปะ
เออใหญ่แฮงบ่เคยเห็นจักเทื่อดอกบ่ฮู้ปะผิดแปลกแล้วล่ะใหญ่โพด
นะแปะคิดว่าสิเป็นเลขบ่
อุ้ยเห็นฮอดหม้องมัน มุ่นบึงครึงอยู่
อ๋อ แบบว่าเพิ่นนั่งเพิ่
ยกขาขึ้นน่ะ
นยกขาขึ้น
เออ
นั่งแล้วก็ยกขาขึ้น
เออ มุ่นบึงครึงอยู่
เฒ่าแฮงบ่นะแปะ
หัว80กว่าอยู่ดอก เฒ่าติ
เพิ่นก็บ่อาย
บ่เพิ่นบ่อาย
เพิ่นก็คุยกันกับน้าแปะเฉย
คุยกันเฉย ผู้เฮาเบิ่งติเฮาอยากอายเพิ่นก็แฮ่งยกขาข้างขวาข้างซ้ายขึ้นให้เบิ่งอยู่
โอ้เพิ่นยกปีนหน้าปีนหลังอยู่
เออ
น้าแปะเคยฝันเห็นบ่แนวนี้
บ่เคยแต่ว่าคันเห็นของนั่น เพิ่นนั่นสี่
สี่ น้าแปะตีเป็นเลขที่สี่หยังน้าแปะ
หัว เก้าผู้เฒ่าก็เก้า
ค่ะ
944ก็40แล้ว มันเป็นวงกลมมุ่นลึงขึงอยู่นะ
ของลับเพิ่น
ของลับเพิ่นน่ะ
ค่ะ 944ของลับเห็นแต่ของลับนี่นะแปะตีเป็นเป๋า
44
เป๋า 44
เป๋า 44
อ๋อค่ะ ผู้เฒ่าเป็นเก้า
ผู้เฒ่าเป็นเก้า
944 40
ผู้เฒ่าอันโอ้อันของเพิ่นก็สี่เด้ของลับเพิ่นก็สี่บาทมันเป็นวงกลมแหม
ค่ะ ก็เลยตีเป็นศูนย์
ก็แปลเป็นศูนย์
ค่ะ 944 40เนาะนะแปะเนาะ
40
แต่ว่าผู้เฒ่านี่เอาเงินมาให้นี่แบ่ง20นี่นะแปะสิตีเอาบ่
อยากได้20นำตัว
20เพราะว่า
ใบสาวสี่ครึ่ง
สี่ครึ่ง นะแปะได้ทั้งมีเลขบ่ ใบสาวแบ่งสาว
ได้ มันก็มีเลขทั้งสองทางละ
เป็น20เนาะนะแปะเนาะ
20
ค่ะ ให้เพิ่นกลับให้เพิ่นหมุนเอา
เออหมุนเอา
ค่ะ ตัวนี้หลังจาก ผู้เฒ่าเอาเงินมาให้แบ่ง20ผู้เฒ่าคนนั้นก็ไปเนาะ
ไป
น้าแปะก็มาฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หญิงอีกผู้หนึ่ง
เออย่างแล้วหื้อสินขึ้นมาเรื่อยหื้อสินขึ้นมาเรื่อย มานั่งคุยกับอันน่ะแปะเรายกขาขึ้นข้างซ้ายข้างขวาเห็นเบิดเลยติล่ะ
แต่ว่าที่น้าแปะฝันเห็นแนวนี้เป็นของลับนี่เป๋า44น้าแปะเอาผู้เฒ่าเข้าวันนี้
เออเอาผู้เฒ่าเข้า
เป็น944ให้น้าแปะมักนี่มักตัวใด แห้ง
มัก44
มัก44 วงไว้บ่น้าแปะ
วงไว้ติล่ะ
มัก44เนาะ
มัก44
ผู้เฒ่านี่เลยเอาเก่านะแปะเอาเก่าใส่
เออ
ถ้าฝันเห็นของลับยามใดนะแปะนี่มั่นใจว่า44ค่ะ
สี่จังไดก็มาแล้ว
4นี่มีแท้มาแท้
มีแท้มาแท้
ค่ะ เลขของนาแปะกะ944เพิ่นฝันเห็นของลับผู้เฒ่าเนาะตีผู้เฒ่าเขาของลับเป็น4ค่ะ เป็น44 40นี่ก็คือเห็นคักเนาะ
เห็นคัก
เป็นวงกลมเพิ่นว่าเอา0เข้า20กับฝันเห็นผู้เฒ่ามาก่อน
ผู้เฒ่ามาก่อน
สีกเงินแบ่งครึ่งนะแปะเนาะ
สีเงินแบ่งครึ่ง
ค่ะ เรื่องราวความฝันของนาแปะมีหยังเพิ่มเติมบ่นาแปะ
ก็ซ้ำนี่ละ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางค่ะ
ค่ะ
มาสรุปตัวเลขของนาแปะเนาะค่ะ ตัวเลขของนาแปะค่ะ20เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าย่างมาหาค่ะ เพิ่นสีกเงินให้ค่ะ เป็นแบ่ง20ค่ะ สีกแบ่งครึ่งกันนาแปะเพิ่นได้ตีเป็น20ค่ะ944นาแปะเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่า มานั่งคุยนำเนาะค่ะ เป็นคนใหม่ค่ะ มานั่งคุยนำเห็นของลับเพิ่นค่ะนาแปะเพิ่นเลยเอาเก่าเขาเป็นของลับผู้เฒ่าค่ะ ของลับเพิ่นตีเป็น44ค่ะ ตัวกันของนาแปะก็คือ40เนาะค่ะ วันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานก็สิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของหน้าแปะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ